ก็จะมีคนไหนที่สะสมคะแนนไม่ได้มากก็สามารถที่จะเอามา ใช้นะครับในการซื้อสินค้า แบบ ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็สแตมป์มีไม่มากก็ e stamp อีไม่มากก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ก็คนไหนที่ไม่ชอบใจอุปกรณ์ข้างบนนะครับก็สามารถแลกแบบข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีเครื่อง ในครัวแล้วก็มีนะครับก็จะมีอุปกรณ์ ก็มีถ้วยมีชามนะครับแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าจะมีอีกตัวนะครับลุ้นหนักครับกับ เซเว่น แอปนะครับ ก็จะมีแบบนะครับ ช่วงโปรโมชั่นตรงนี้ครับตอนนี้มันถึงฤดูสแตมนะครับกับ e stamp ครับสแตมคือ เป็นสแตมครับและ e stamp หมายถึงว่าเก็บไว้ในบัตรนะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีเครื่องครัวนะครับเยอะแยะ ที่เราจะต้องจะเอาแบบนี้ก็ได้เราจะเอาแบบข้างบนนะครับ ก็โอเคนะครับ